Force out เพราะว่าเขามองว่าพิซซ่าของโดมิโนนี่ดีไม่พอ คุณมองว่า Subway สามารถที่จะเป็น แซนด์วิชที่ยอมรับได้ทั่วโลก แต่ในประเทศอินเดียเขาก็จะต้องสอนคนอินเดียให้กินแซนด์วิช Kellogg อาหารเช้า คนอินเดียมักจะทานอาหารเช้ากับ warm milk อาหารเช้าที่เป็นซีรีโอทานกับ warm milk มันอร่อยไหมคะ ไม่อร่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ Kellogg ไปประเทศอินเดียเขาก็จะต้องไปสอนคนอินเดียวิธีการทานอาหารเช้าอย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะสอนได้ เราไม่สามารถที่จะปรับได้เนี่ยเราทำยังไงดี ก็มีข้อดีเบตกันนะคะว่าควรที่จะ standard ก็คือไป as is นะคะหรือให้คนที่เป็นลูกค้าของเราเนี่ยได้รับผลิตภัณฑ์หรือการบริการของเรา as is หรือเราควรที่จะปรับ โคคาโคล่า ปรับ นะคะเดี๋ยวดิฉันจะโชว์วิดีโอของโคคาโคล่าให้ดูโคคาโคล่านี่แตกต่างกับเป๊ปซี่มากเลยโคคาโคล่าเนี่ยยอดขายทั่วโลกเนี่ยมันมากกว่าเป๊ปซี่นะคะแต่ในประเทศไทยเนี่ยเป๊ปซี่นี่ยอดขายดีกว่าโคล่านะคะสาเหตุเพราะว่าเขาปรับวิธีการนำเสนอผลิตภัณฑ์ของเขานะเราลองโคคาโคล่าไปที่ญี่ปุ่น โคคาโคล่าญี่ปุ่น อันนี้ฮะ อีก5นาทีอีก5นาที
本当の味、本当の味、申し訳ありません。本当の味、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 
เขามองเห็นกลุ่มเป้าหมายของเขาคนทำงานเป็นกลุ่มที่เครียดกับหน้าที่การงานเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาโค้กซีโร่มา
飲め、本当の味、コカ・コーラゼロ。今こそ。
ปลดปล่อยอันนั้นก็เป็นการดีคือเขาอันนั้นคือกลุ่มเป้าหมายของเขาคือไป ปลดปล่อยจากความเครียด เมื่อมาถึง ไทยใครคือกลุ่มเป้าหมายของไทยคะโคคาโคล่า กลุ่มวัยรุ่น แล้วทำไมไม่ใช้คนไทยฮะเพราะว่าวัยรุ่นมองฝรั่ง อันนี้ปี 2007 นะคะ เปลี่ยนไปอีกนั่นคือคนไทยนะคะ ที่อเมริกาตอนนั้นกำลัง launch James Bond ไปที่บราซิลฮะ บราซิลนี่กลุ่มเป้าหมายของเขาก็คือกลุ่มคนที่ เป็นอย่างนี้
Por esta você não esperava. O sabor de sempre. Zero açúcar. Coca-Cola Zero.
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเขาจะไป study กลุ่มเป้าหมาย แล้วเขาจะดูซิว่ากลุ่มเป้าหมายอันนั้นเนี่ยจะ attract กับวิธีการนำเสนออย่างไร แล้วโค้กก็จะยอมปรับเพื่อที่จะให้กลุ่มเป้าหมายนั้นๆยอมรับ ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยโค้กก็เลยขายดีมากที่สุด นะคะ แต่โค้กก็ต้องเรียนรู้ด้วยว่าอย่างนี้เนี่ยนะเวลาที่เขียนในภาษาอาหรับิกแล้วเนี่ยคนที่อ่านภาษาอาหรับิกมองว่าอันนี้แปลว่า devil evil เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาโค้กไปต่างประเทศนี่เขาจะพยายามปรับตัวให้มากที่สุดแต่บางครั้งนี่มันก็ปรับตัวได้ยากนะคะ อันนี้คือการปรับตัว ในประเทศต่างๆเนี่ยคงจะยอมรับอย่างนี้แต่ถ้าเกิดไปในประเทศที่เป็น collectivist ที่เป็น traditional ก็จะต้องไปปรับอย่างนี้ Scooby-Doo ปรับมาเป็นอีกแบบมึง เห็นไหมคะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย การปรับเปลี่ยนให้มันสอดคล้องกันกับกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยอันนั้นคือ number one key เลยเพื่อที่จะให้เขายอมรับผลิตภัณฑ์ของเราไม่ว่าเราจะมาจากวัฒนธรรมไหนนะคะสิ่งเหล่านี้ท่านไปอ่านเองได้ว่า เลข4เนี่ยก็เหมือนกับเลข13ในประเทศญี่ปุ่นนะคะพิงค์ ในประเทศอเมริกาหรือในประเทศหลายๆประเทศเนี่ยเป็นสีของ feminine เป็นสีของผู้หญิงแต่ yellow ก็เป็นสีของผู้หญิงด้วย blue เป็นสีของผู้ชาย แต่ในประเทศฝรั่งเศสสีแดงเป็นสีของผู้ชาย นะสิ่งเหล่านั้นเนี่ย คุณจะเจอในเท็กซ์อันนี้ด้วยนะคะ อันนี้ถ้าเกิดเจอเครื่องหมายอันนี้เนี่ย ท่านแต่ละท่านมองเห็นว่าเครื่องหมายอันนี้เนี่ยไม่ควรยุ่งเกี่ยวใช่ไหมคะแต่ในหลายประเทศในแอฟริกาอันนั้นคือ male potency ก็คือการ เจริญเติบโตของพวกผู้ชาย อันนี้ก็คือ16 way 16 วิถีทางที่คนญี่ปุ่นจะพูดว่า no เขาอาจจะพูดว่า no เขาอาจจะพูดว่า yes ที่แปลว่า no หรือเขาอาจจะพูดว่า yes แต่หรือเขาอาจจะไม่พูดหรือเขาอาจจะพูด แล้วพูดอีกแต่ก็ไม่ฟันคำตอบสักทีหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองมองว่าอะไรคือ global อะไรไม่ global หลักๆก็คือว่า global คือ basic need global คือ emotion sad นะคะ global คือสิ่งที่เราคิดและสิ่งที่เราประเมินนะ global คือ role of advertising แต่ที่ไม่ใช่ global ก็คือวิธีการนำเสนอ นะคะ อะไรคือวิธีที่จะเข้าไปสู่หนทางที่เราต้องการ อันนั้นไม่ใช่ global นะคะ ยังมีเวลาอีก 2 นาที ถ้าเกิดว่าเราจะ go global เนี่ย แล้วท่านจะนำวิธีนี้เอาไปใช้กับองค์กรของท่านเนี่ยงั้นขอแนะนำว่าให้ พนักงานหรือ staff ของท่านเนี่ยเรียนรู้วัฒนธรรมของไทยซะก่อน อย่างเช่นประมาณว่า ผู้หญิงที่มีประจำเดือนไม่ควรเข้าวัด ถูกป่ะ ถูกหรือผิด หรือ monks do not eat afternoon ถูกหรือผิด นะคะ one should not sit cross-legged in audience with monk หรือถ้าเกิดอันนี้ most Thai work in the rice field Most Thai work in the rice field percentage นะคะ all Thai are called คุณ Only special friend should be called Thai by his nickname คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่แบบว่าเราจะต้อง test ตัวเองซะก่อนก่อนที่เราจะออกไปเมืองนอกอะนะเราจะต้องเรียนรู้วัฒนธรรมไทยซะก่อนนะคะ เอาละค่ะ จบ สรุปเลยก็คือว่า วัฒนธรรมนั้นเนี่ยมันลึกลับซับซ้อนมาก แล้วมันก็ถือว่าเป็นศาสตร์ใหม่ของพวกเราดิฉันก็เป็นไม่กี่คนเนี่ยนะคะในประเทศไทยที่ไป study เรื่องวัฒนธรรมที่หลากหลาย นะคะ เราค่อนข้างที่จะมองการตลาดว่าการตลาด one size fit all เราค่อนข้างที่จะมองว่าการบริหารจัดการนี่ one size fit all แต่ดิฉันอยากจะให้ ท่านทั้งหลายในวันนี้เนี่ยรับทราบว่า one size ไม่ fit all จริงๆ แล้วรากเหง้าของวัฒนธรรมเนี่ยยังไงก็อย่างนั้นก็คงจะยังอยู่ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยอำมาตย์ทั้งหลายเวลาที่ออกนะคะ กรุณาไปทางซ้ายมือ อย่าไปทางขวามือ เพราะว่าราชประสงค์นี่ปิดถนน นะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ อยากจะบอกว่าการเรียนรู้เนี่ยมันต้องทำแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่หนังสือเล่มนี้ที่ท่านมีอยู่เนี่ย จะเป็นตัว คู่มือที่จะชี้ให้ไปท่านไปเรียนรู้เพิ่มขึ้นแบบไหน นะคะ มีท่านใดมีคำถามบ้างไหมคะ หรืออยากจะให้ดิฉันออกไปแล้วคะ อยากจะกำจัดดิฉันออกไปยังคะ มีคำถามไหมคะนับหนึ่ง อ้าว เหรอคะ คือดิฉันมองเห็นเป็นสองอะนะ เมื่อวานนี้เลขมันออกเท่าไหร่คะ239ไม่ใช่เหรอ?